สวัสดีครับ หายไปนานมาก กว่าจะได้มีโอกาสมาทำคลิปนี้นานมากจริงๆ อันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งที่จะทำมาเพื่อจุดประสงค์หนึ่งก็คือจะตอบคำถามทุกคนแหละที่ทำคลิปวิดีโอไปว่าพี่ฮายตอบหน่อยเนาะ แล้วก็วันนี้จะมาพูดถึง
Okay.
MV เพลง ยิ่งถูกทิ้ง ยิ่งต้องสวยไม่ต้องแคร์อะไรตึมนะของพี่กระแต อาร์สยาม ตอนนี้ก็ยอดวิวประมาณ 1,111,000 วิว เลขสวยมากดูเมื่อเช้านี้หรือเปล่าวะ ประมาณนั้นแหละ <laughs> วันนี้ก็จะมาพูดถึงว่า MV เนี้ยทำอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง แล้วก็ตอบคำถามที่ทุกคนอยากรู้ ซึ่งเราได้ทำการจดโพยมาแล้ว อันดับแรกเราก็มาพูดถึงยอดวิวก่อน ตอนนี้ยอดวิวก็ล้านแล้วอะตื่นเต้นอีกตอนมีรีได้ล้านหนึ่งอะก็ตื่นเต้นแล้วนะ แต่ตอนนี้ยิ่งที่สวยก็ล้านหนึ่งเหมือนกัน โอ้โหต้องขอขอบคุณทุกคนเลยอะที่ดูและที่แชร์แล้วก็ที่ติชมที่กดไลค์กดแชร์ โอ้โห ดีใจมาก ดูปากนะชานะคะ ดีใจมาก แล้วทุกคนถามว่าอยากดูเบื้องหลังไง วันนี้เราทำเบื้องหลังสุดพิเศษมาให้ดู ไปดูเบื้องหลังกันก่อนเลย โอ้ยเหมือนเป็นบ้าอยู่คนเดียวเนาะนั่นแหละนั่นคือเบื้องหลังเอามาทุกอันเลยที่ผิดพลาด <laughs> ทำงานอยู่คนเดียวก็อย่างเงี้ยแหละก็แบบเหมือนเป็นบ้าอยู่คนเดียวต่อไปถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยแล้วก็คือ #พี่ฮายตอบหน่อยติ้ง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 ใส่ sound effect ด้วย ขอดูเพื่อนก่อน เราจะมาไล่ตั้งแต่คำถามที่หนึ่งนะจ๊ะ อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้เขียนชื่อคนที่ถามมา แต่ก็รู้แหละว่าใครนะต้องขอบคุณไว้ก่อนเลยคำถามแรกถามว่าพี่ฮายเรียนเต้นหรือศึกษาเอง จะบอกว่าดูจาก YouTube ล้วนๆ โอ้ถ้าเกิดเรียนเต้นนะป่านนี้แบบสุดยอดแล้ว ที่เต้นอยู่ทุกวันนั่นก็คือพอเต้นได้เฉยๆทุกคน นะจ๊ะคำถามที่สองเต้นคนเดียวได้ไงเฮ้ยแกการให้เต้นคนเดียวอะทำให้เราไม่ต้องมีปัญหาคนอื่นเว้ยจริงๆ อีกอย่างเราทำงานคนเดียวอะเรารู้สึกสบายใจ จริง ๆ เราไม่ต้องอะไรเพราะว่าปกติตัวเองอะเป็นคนบ่นมากชอบอะไรปุ๊บจิ๊อะไรขัดจุกขัดจะ ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำคนเดียวนะจ๊ะเย้ คำถามต่อไปถามว่าชอบท่าเต้นไหนในเพลง ชอบท่าไหนหรอ เป็นอะไรอ่ะ ยิ้มเข้าสิ แค่ไปทำไมคนไม่รักดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตุ่ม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 อะไรอย่างเงี้ย ชอบมากอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ ยิ้มเข้าสิ เป็นอะไรอ่ะ นี่ชอบท่อนนี้
เป็นอะไรอ่ะ ยิ้มเข้าสิ แค่ไปทำไมคุณไม่รักดีอ่ะกลัวอะไรอ่ะลุกขึ้นสิทำให้คุณเสียดายเซ่เซ่
แล้วก็คำถามต่อไปถามว่าใช้เวลาซ้อมเท่าไหร่นานไหมเพลงนี้หรอ ตั้งแต่เพลงนี้ปล่อยออกมานะเพลงนะไม่ใช่ MV เพลงปล่อยออกมาก่อนก็ดู แล้วก็มันจะเป็นคลิปที่เขาซ้อมเต้นกันของพี่กระแตเนาะที่เบื้องหลังที่ RSiam เขาลงไว้อะก็ดูคลิปนั้นแหละย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมาซ้อมประมาณ2วัน แล้ววันต่อมาก็ถ่ายเลย เพราะว่าตอนนั้นมีสอบ2วันต่อกันเลย เพราะฉะนั้นคิวที่เราว่างคือนั่นแหละคืนพฤหัสจำได้เฮ้ยคืนวันพุธสิเพราะว่าพฤหัสอยู่นั่นแหละต้องรีบทำแล้วก็รีบตัดต่อเลยนะจ๊ะโอเคเนาะคำถามที่5เอาเวลาจากไหนมาทำคลิปทำไวมากเลย ก็คือเราจะถ่ายทุกวันพุธตอนคืนนะทุกคลิปเลยนะเพราะว่าเทอมนี้ไฮมีเรียนแค่จันทร์อังคารพุธแล้วก็ศุกร์ก็มีเรียนตอนเย็น ก็คือเราจะว่างตอนคืนวันพุธเพราะว่าวันพฤหัสเราตื่นสายได้ไงเอาเวลาช่วงที่ไม่ได้สอบแหละถ้าเกิดวันต่อไปสอบจะไม่ได้ทำเลยนะเราต้องลงคิวไว้ก่อนเปอะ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 เขาเรียกว่าอะไรจะมีปฏิทินส่วนตัวไว้ในโทรศัพท์อะนะว่าวันนี้ต้องทำอันนี้วันนี้ต้องทำอันนี้นะ เพื่อจะแบบว่าใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ที่สุดอะเราต้องมีคิดตลอดเวลาว่าเราต้องทำอะไรเว้ยทำอะไรสักหน่อยทำอะไรสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าต้องใช้เวลาว่างจริงๆนะถ้าไม่ว่างเราไม่ต้องทำเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ว่างแล้วเรามาทำอ่ะงานเราจะไม่สวยเลยเพราะว่าเราเคยทำแล้วไงแต่ก่อนว่าวันต่อไปมีเรียนอย่างเงี้ยแต่ว่าเพลงมาอยากเต้นแล้วก็เลยรีบทำอุปสรรคเยอะมากเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่ได้วางแผนอะไรไว้ไงแล้ววันต่อไปเราก็ต้องมาสอบมีเรียนมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามาทำตอนคืนตอนเช้าก็ไม่มีแรงไปเรียนอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไปนะแต่ก็ไปแบบว่าง่วงๆอะไรอย่างเงี้ย
No.
เพราะฉะนั้นอย่าเอาเนี้ยมันมาแบบมาทำให้การเรียนของเรามันไม่ดีเลยแหละหูพูดเหมือนคนดีเลยเนาะก็ไม่ได้เรียนเก่งอะไรหรอกนะแต่ว่ารู้สึกว่าเราต้องเรียนหนังสือนะเมื่อมีเวลาว่างเราค่อยมาทำคลิปนะจ๊ะทุกคนเนาะคำถามต่อไป
Okay.
แรงบันดาลใจในการทำคลิปอันดับแรกต้องบอกก่อนเลยว่าชอบพี่กระแต อาร์สยามมากๆนะจ๊ะแล้วก็มีหลายศิลปินที่ชอบเลยพี่กระแตก็เป็นหนึ่งในนั้นออกมาแต่ละเพลงนี่โอ้โห เราต้องเต้นเราต้องเต้นเราต้องในใจอ่ะเนาะตั้งแต่สุริยาหรือลาลับสุดคณะนับนานปีแล้วอ่ะเราชอบลายเต้นของพี่กระแตด้วยชอบทุกอย่างเลยนะก็เลยเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปไม่รู้สิเราชอบเต้นเพลงของหลายๆคนที่แบบว่าเป็นแนวเราอะนะอะไรอย่างเงี้ยคำถามต่อไป ทำเพลงนี้เพราะอะไรชอบพูดได้เลยว่าชอบฟังเนื้อเพลงตอนแรกฟังว่าเกี่ยวกับอะไรวะเพราะยังไม่มี MV ไงฟังก่อนอ๋อ มันต้องตีความว่าต้องเป็นผู้หญิงที่ไม่สวยมาก่อนแน่ๆเลยแล้วแบบว่าถูกผู้ชายบอกเลิกว่าสักอย่างแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วตัวเองก็จะแบบหุ่นดีเพราะมีคำว่าเพรียวแล้วก็คำถามต่อไปดู MV แล้วทำตามเหรออันนี้ขอสาบานได้เลยสาบานด้วยเกียรติลูกเสือเลยลูกเสือรุ่นใหญ่เลยอะว่าเราฟังเนื้อเพลงแล้วเราก็ดูว่าเนื้อเพลงแปลว่าอะไรอย่างที่บอกไปใช่ป่ะแล้วก็ทำออกมาพูดได้เลยว่าไม่ได้ดู MV ก่อนแล้วก็ทำตามเขาถ้าเกิดให้ดูคลิปของจริงอะท่าเต้นมันต้องมีเยอะกว่านั้นไงเพราะว่า MV ของจริงอะมันมีท่าเต้นที่นอกเหนือกับที่ไฮเต้นในคลิปด้วยว่าที่ไฮเต้นในคลิปอะมันท่าเต้นแบบว่าเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่ว่าใน MV เขามีหลายท่าเต้นมากเลยของพี่กระแตอะซึ่งถ้าเกิดไฮดูไฮก็จะเอามาหมดเลยอะไฮดูแค่คลิปที่เขาซ้อมเต้นกันแล้วก็เต้นตามแล้วก็ดูกลับไปกลับมาอันนี้สาบานได้เลยซึ่งพอ MV เขาออกมาจริงๆปั๊บเอ้าเหมือนของเราเลยอะพระเอกบอกว่าเราเลิกกันเถอะเราเลิกกันเถอะใจหนึ่งแก้ดีไหมวะแก้ดีไหมวะเพราะว่าเดี๋ยวคนมาดูจะบอกว่าโหก๊อปนี่หว่าความคิดของตัวเองไม่มีไงความคิดสร้างสรรค์น่ะพูดจริงแกฉันน่ะฟังเนื้อเพลงแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้ว่าผู้ชายอ่ะต้องบอกเลิกผู้หญิงก่อนถึงจะแบบเกิดเรื่องราวที่ทำให้ผู้หญิงเพรียวคำถามต่อไปทำไงวิกไม่หลุดแป๊บหนึ่งเอาอุปกรณ์ก่อน อ่ะเอาอุปกรณ์มาแล้วยังไม่ได้หวีเลยอ่ะก็จะบอกว่าวิกอะวิธีการเต้นแล้วทำไม่ให้มันหลุดอะคือไฮอาจจะใส่วิกอย่างนี้ใช่ป่ะเพราะมันจะเขาจะมีนี่ให้อุ้ยกิ๊บไม่ออกเลยแล้วเราก็เข้าไปปุ๊บอย่างนี้ อยากใส่ให้ดูจังเลยอะใส่ให้ดูก็แล้วกันเนาะอ่ะอันนี้ใส่แล้วอุบาทมากอะเพราะแบบแต่งแล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าเนี่ยพอเราใส่วิกใช่ป่ะข้างหลังก็มันก็จะมียางตัวนี้อยู่แล้วมันก็จะแน่นระดับนึงแต่ถ้าเกิดเราก้มเราก็สะบัดขึ้นมาอย่างเงี้ยวิกหลุดแน่ๆไฮก็ทำการใช้กิ๊บเนี่ยเรามีหลายตัวมากเราก็จะเจาะไปตามหัวจึ๊บจึ๊บเข้าไปจึ๊บเข้าไปจึ๊บเข้าไปจึ๊บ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 ติดกันจนแบบว่าปวดหัวกันไปข้างหนึ่งเลยอะที่เห็นไฮเครียดใน MV คือเจ็บหัว <laughs> พยายามติดให้เยอะที่สุดพอติดกิ๊บมันก็จะได้ความแน่นระดับหนึ่ง นี่เต้นได้แบบไม่ต้องกลัวหลุดเลยจ้า คำถามต่อไปเคยทำ MV เพลงผู้ชายไหมไม่เคยทำเลยอะไม่เคยทำ MV ผู้ชายเนอะเหตุผลเพราะว่าส่วนมากเพลงผู้ชายเขาไม่เต้นไงไฮชอบเต้นชอบเต้นมากเลยแบบ เราชอบเต้นลายผู้หญิงไงลายผู้ชายเราเขาเต้นไม่ค่อยเป็นเพราะว่าผู้ชายเขาจะแบบแข็งแรงเฮ้อเฮ้อเฮ้อฮ่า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 เราเต้นลายผู้หญิงมันเป็นอ่อนน้อยอ่อนช้อยเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยชอบเรื่อยๆแต่ถ้าถามว่าอยากทำไหมก็อยากทำนะแต่ยังไม่มีเพลงผู้ชายอะไรที่แบบว่าเต้น โอเคปะถ้ามีโอกาสนะเต้นแน่นอนจะได้ไม่ต้องใส่วิกจะได้สะบัดแบบหัวเต็มที่เลยจ้าแล้วก็คำถามต่อไปนะจ๊ะเสื้อผ้าหน้าผมนี่ของใครชุดเหมือนใน MV จังเลยเช่ามาหรือเปล่าฮะเช่ามาเปล่า เสื้อผ้าส่วนหนึ่งเป็นของเราส่วนหนึ่งเป็นของแม่ซึ่งของเราจะมีชุดผู้ชายแล้วของแม่จะเป็นชุดผู้หญิงพูดถึงนี่ละไปถามแม่ดีกว่าว่าแม่หาชุดมาจากไหนเราก็อยากรู้เหมือนกันเว้ยเรายังไม่เคยถามเลยว่าชุดมาจากไหนรู้แค่แบบว่าแม่มีเสื้อผ้าเยอะไปถามแม่ก่อนแม่
ตามตลาดนัดมั่งบางตัวก็ถ้ามันไม่มีตามที่หนูจะเอาอ่ะแม่ก็ต้องไปหาผ้าถูกๆมาเย็บให้อะล่ะ แม่มีคนเขาขอเพลงมานะแม่นะ อยากลองทำเพลงนั้นดูนะ แม่บอกเอาอีกแล้ว รื้ออีกแล้ว เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง บางครั้งเพลงก็ไม่ได้ถูกใจหรอก แต่ก็ต้องหาให้กุ้ม แม่ก็บอกว่าไม่มีหรอกชุดจะเอาสีอะไรไม่มี แล้วก็บอกจะเอาสีนั้น บางทีมันก็ไม่มีอ๋อต้องไปรื้อไปค้นอีกแล้วละมั้งเนี่ย บางทีก็เครื่องประดับของแม่นั่นแหละ เกือบทุกอย่าง แบบใหม่แกะกล่อง แบบแพงๆอลังการเลิศๆ อย่างถูกๆก็ถูกๆ เอาไปแล้วก็รวบรวมกันกลับมาก็บางทีก็ไม่ได้ดังเดิม ชำรุดทรุดโทรม
นั่นไง อันนี้คงไขข้อสงสัยแล้วนะว่า แม่เราเอาชุดมาจากไหน ความสามารถในการหาชุดของแม่เรานั้นเก่งมาก แม่หาชุดได้เก่งมากจริงๆแม่เราอ่ะ แบบสุดยอดอ่ะ แบบโอ้ my god ปรบมือให้คุณแม่เลยอ่ะ คือหาชุดเก่งมาก บอกวันนี้แล้ววันต่อไปเอาชุดมาให้แล้ว โอ้ยให้ปริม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 ปลื้มปริมปลื้มปริมดีใจมาก รักคุณแม่นะจ๊ะ ชุดเหมือน MV ได้ไง มันเป็นการ mix and match มันไม่ใช่ชิ้นเดียวนะคุณผู้ชม มันเป็นหลายชิ้นมากแล้วก็ผสมผสานตัดปงตัดไปอะไรอย่างนี้ ชุดไม่ได้เช่ามานะ อันนี้ confirm คำถามต่อไปใครแต่งหน้าให้ แต่งเองจริงๆ ไม่มีใครแต่งให้เลย create เองว่าชุดนี้อยากได้สีอะไรนะจ๊ะคำถามต่อไป ถ่ายในไหน นี่ถ่ายในนี้เลย นี่ให้ทุกคนไปมองตรงนั้น เห็นฉากเขียวๆไหม นี่แหละ ไม่ใช่สตูดิโอ ไม่ใช่อะไรเลย เต้นอยู่ตรงเนี้ย นั่นแหละนะจ๊ะ แล้วก็ทำฉากหลังยังไง ต้องบอกเลยว่าถ่ายกับ green screen ตรงนี้เนาะ green screen นะคะดู green screen สีเขียวพื้นหลังต้องขอขอบคุณคนที่ทำพวก background animation แล้วก็อะไรใน YouTube ที่ไฮโหลดมา ต้องขอขอบคุณเขาเลย ซึ่งทุก MV ไฮจะให้เครดิตเขาอยู่แล้วนะ มันไม่ใช่ไฮทำซึ่งถ้าเกิดไฮทำเองได้ขนาดนั้นแล้ว โอ้โห ไฮคงไม่ต้องเต้นแล้วอ่ะไฮคงต้องทำหนังแอนิเมชันแล้วอ่ะ โอเคปะแต่ว่าถามว่าอยากทำไหมอยากทำขอเวลาศึกษาก่อน ต่อไปใช้แอปอะไรโปรแกรมอะไร แกบอกน้องๆนะว่ามันไม่ใช่แอปปะสิ มันเป็นโปรแกรมในระบบคอมพิวเตอร์ ใช้โปรแกรม Sony Vegas นะเดี๋ยวขึ้นภาพไปดูตรงนี้นี่ Sony Vegas เป็นกล้องสีดำๆ พี่ใช้เวอร์ชัน10 ซึ่งปัจจุบันมีเวอร์ชัน13 14 แล้วมั้ง แต่ว่าขนาด 10 ไง มือเราคลิกกรอกแกรกกรอกแกรกกรอกแกรกคีย์บอร์ดก็ปุ่ม command เราถนัดไง เราก็เลยโอเคใช้ Sony Vegas นะ Pro ด้วยคำถามต่อไป อยากให้สอนตัดต่อวิดีโออยากสอนจริงๆ ถ้าเกิดไฮสอนใช่ปะมันไม่มี feedback แบบโต้ตอบกลับมาว่าทำได้หรือเปล่าไง ไม่ใช่แบบวิดีโอคอลแบบว่าน้องตรงนั้นไม่เอานะ แบบ layer ตรงนั้นไม่เอาลูกเลื่อนบีกเลย frame มันนั้นไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาเลื่อนสลับข้างบนไปข้างล่างเอา layer 4มาเป็น layer 5 layer 5ขึ้นไป layer 1ลูกแล้วก็สลับ key 4ตรงนี้หน่อย key 4ตรงนี้จะไม่เอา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 มันเหลืองไปมันเหลืองไปเอาฟ้าเลื่อนไปอีกขึ้นอีกโอ้โหไม่เอาลงมาแล้วก็ขึ้นไปอีกลูกแล้วก็คลิกฝั่งนี้แล้วก็ลากนี้ลงมาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่างเงี้ยทุกคนก็งงเข้าใจปะก็อยากทำอ่ะแต่ว่าทำไมอ่ะก็ต้องรอโอกาสเนาะที่จะแบบว่าเจาะจงเป็นเรื่องๆไปแบบทุกคนต้องการอะไรอย่างงี้ก็จะเจาะจงจะทำแน่นอนนะจ๊ะคำถามต่อไป ถ้ามีคนมาบอกเลิกพี่ฮายเหมือนใน MV อะพี่ฮายทำไง ถ้าตอนแรกฉันหุ่นไม่ดีแล้วมีคนมาบอกเลิกงั้นนะพูดเลยหุ่นดีเหมือนใน MV แน่ๆแต่ถ้าเกิดในชีวิตจริงถ้ามีคนบอกเลิกทำไง ก็ถามเหตุผลก่อนสิว่าทำไมเลิกกับเรา แต่ในชีวิตจริงก็ไม่รู้นะเพราะว่าจริงๆตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยมีแฟนเลยเฮ้ยจีบได้นะเดี๋ยวให้เบอร์ไว้ใต้นี้เลยโทรมาได้เลยให้ไลน์ด้วยอะโทรมาจีบได้โสดมากพูดเลยนะจ๊ะคำถามต่อไปพี่ฮายเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง แล้วก็ชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิง แก ฉันเป็นผู้ชายเว้ย ไม่เราก็ไม่ใช่ผู้ชายแหละแล้วเราก็ไม่ใช่ผู้หญิงด้วย เราไม่ได้อยากเป็นผู้หญิง เราเป็นอย่างเงี้ยเราดีใจแล้วนะจ๊ะทุกคนก็รู้แหละว่าไฮเป็นอะไรอ่ะแต่ไม่พูดแล้วกันรู้อยู่แก่ใจก็พอเนาะเป็นคนดีก็พออ่ะซึ่งถ้าบอกว่าไม่ใช่ผู้ชายแล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิงปั๊บแล้วคำถามต่อไปชอบผู้ชายชอบผู้หญิง อันนี้ได้ตอบได้เว้ยชอบผู้ชายชอบผู้ชายชอบผู้ชาย แต่บางครั้งผู้หญิงเราก็ชอบนะเห็นผู้หญิงน่ารักน่ารักใน IG อะไรเงี้ยน่ารักมากเลยอ่ะพิมพ์ถ่ายอย่างเงี้ยโอ้โหน่ารักจังเลยอะแบบโอ้อะไรอย่างนี้เลยคำถามต่อมาทำไมพี่ไฮสวยจังอันดับแรก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณก่อนแกฉันไม่ได้สวยเลยหน้าตาฉันก็ไม่ได้ดีด้วยจริงๆพี่ก็ไม่ได้อยากแต่งหน้าพี่ก็ไม่ได้อยากทำอะไรอย่างนี้นะลูกพี่สวยเพราะพี่แต่งหน้าไงใน MV อะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่น้องชมแล้วกันเนาะคำต่อไปก็พี่ไฮไปทำอะไรมาหรือเปล่าศัลยกรรมหรือเปล่าเฮ้ยแก คือถ้าพี่ศัลยกรรมนะนี่คือของจริงอะจมูกของจริงโชคดีที่แม่กับพ่อให้มาด้วยให้มานิดหน่อยก็โอเคอยู่ไม่ทำอะไรจริงไม่ทำอะไรจริงแล้วก็ถ้าเกิดทำเหรอจะทำอะไรไม่ทำอะไรแล้วแหละมั้งดูอนาคตก่อนว่าอนาคตทำอะไรไม่รู้ว่าอนาคตทำอะไรแล้วต่อไปพี่ไฮอายุเท่าไหร่ตอนนี้ก็อายุ20อยู่เลยแต่หน้าไปแล้วใช่ป่ะเกิดปี38 2 มีนา38พฤหัสเนี่ยจ้ะโอเคเนาะ เฮ้ยหมดแล้วอะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็ ขอบคุณทุกคนจริงขอบคุณรอบที่100จริงๆเป็นพันเป็นหมื่นเป็นล้านก็จะขอบคุณเพื่อนๆบอกขอบคุณครอบครัวขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปทุกคลิปแล้วก็แชร์ของไฮแล้วก็ให้ของไฮเป็นที่รู้จักของทุกคนเนาะไฮก็ฝากผลงานของไฮด้วยนะเนาะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปหรือว่าก่อนหน้านี้ด้วยก็ได้เนาะก็ฝากด้วยเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีทุกคนหรือไม่มีเพื่อนไม่มีครอบครัวอย่างเงี้ยแล้วก็จะไม่มีคลิปให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ยิ้มแย้มตามเนาะก็ขอขอบคุณฝากผลงานเนาะฝากช่องทางการติดตามก่อนเริ่มแบบแรกก็ IG เรียว HAISEOUL Twitter @เรียว HAISEOUL Social Cam ตอนนี้ปิดตัวไปแล้วให้ก็เลยไม่มีเลยอดเล่นแล้วก็ Facebook Fanpage ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วเป็น HAISEOUL Channel Fan แล้วก็ช่องนี้เอง HAISEOUL Channel อย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างนี้ด้วยมันจะมีปุ่ม Subscribe ข้างล่างนู้นอ่ะดูดีๆมันจะว่า Subscribe หรือสมัครรับข้อมูลอ่ะนะกดตรงนั้นกดแล้วก็ไฮก็พยายามจะทำคลิปเนาะช่วงนี้ก็จะเห็นหน้าไฮไม่ค่อยบ่อยหน่อยนะเพราะว่าไฮมีงานที่คณะมีสอบมีอะไรช่วงนี้เป็นช่วงสอบด้วยงานก็จะห่างหายจากตรงนี้ไปแป๊บนึงแหละแต่ไม่ได้ห่างหายไปเลยแบบว่า3อาทิตย์มาแล้วก็กลับมานะก็ในระหว่างนั้นก็จากอาทิตย์นึงที่เคยอัพคลิปก็จะแบบลดเหลือว่า 3-4 วันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนก็อย่าเพิ่งไปนะ คิดถึงเขาบ้างนะอย่าเพิ่งทิ้งเขาไปเลยนะเขาจะกลับมาจริงๆแล้วหลังปีใหม่อะไรอย่างนี้นะทุกคนจะเห็นคลิปไฮบ่อยมากเลยโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะได้เจอกันนะจ๊ะก็ขอขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณจริงๆที่ติดตามทุกคลิปเลยรวมทั้งคลิปนี้ด้วยขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปพิเศษคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ทำให้คุณเสียดาย ยิ่งถูกทิ้ง ยิ่งต้องสวยไม่ต้องแค่อะไร
เอว
เพรียวเพรียวเข้าไว้เป๊ะรอไว้ก่อนยิ่งถูกทิ้ง ยิ่งต้องเสียไม่ต้องเพลียอะไร เอาให้แซ่บเข้าไว้สวยตื่นยันลมตัวนอน